กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อวัวเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566ค่ะ คุณพ่อวัวฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีแม่ม่าย มาหามากับลูก มาเขียนเลขใส่ดินให้คุณพ่อวัว เป็นเลข3โตวกับ2โตวเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่อวัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อวัวครับสวัสดีครับ
พ่องัวค่ะ
พ่อวัวเซียวพ่อหญิงฝันแม่นครับ FC อันนี้ก็เป็นท่านรองหัวหน้าผีครับเนาะพ่องัวนี่
แม่น
พ่อหญิงนี่หัวหน้าผีเป็นบ่ครับ
แม่นเพิ่นเป็นหัวหน้าหมู่ล่ะ
สุดยอดเลย เพิ่นนั่นหัวหน้าหมู่
เออเป็นคน หวานเขาตกแตก ไอ้พวกไอ้ผีออกคนตายคนหยัง
พ่อหญิงนี่บ่
คนหยังหยังนั่นล่ะ
ว่านเขาตอกแตก
หวานเขาตกแตกน้ำหนา
น้ำน้ำยามมี
เพิ่นก็เป็นหัวหน้าผีก็ว่านล่ะ
แบบว่าอันยามมีศพคนตายนี่
เออมีศพคนตายคนหยังนั่นล่ะ
ชาวบ้านตั้งให้เพิ่นเป็นหัวหน้าผี
สั่งให้เป็นหัวหน้า
ตัวบ่แม่นธรรมดาแต่เป็นเรื่องจริงเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
เรื่องจริงนั่นล่ะบ่ได้
เรื่องจริงบ่ครับพ่องัว
แม่นบ่ได้ตัว
ครับอุ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงครับ FC
ก็ผู้ใหญ่บ้านล่ะตั้งให้เพิ่น
ไผตั้งให้ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
พยาบาลตั้งให้
แม่น
ถึงว่าอยู่สันฝันเห็นแต่ผี ในแท้เพิ่นเป็นหัวหน้าผีนี่เอง
แม่น
พยาบาลมอบตำแหน่งนี้ให้โอ้แน่นอนครับ
แม่นอยู่
FC เนาะ อันเป็นจังไดครับพ่องัว อันเว้าสู่ FC ฟังหนะครับ เรื่องราว
ฝันดีอยู่
ความฝัน ฝันว่าจังไดครับ
ฝัน นอนอยู่หน้าในห่มม่วง
นอนอยู่หน้าห่มม่วงเลย ครับ
ฝันว่า อันนี้ ผู้หญิงผู้หนึ่ง ย่างมาบอก
ครับผม ผู้เสนอเสนอก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ FC เดี๋ยวขากล่องมันพื้นที่มันบ่ค่อยราบอ้าวได้แล้วครับ FC จังไดก็ครับพ่องัวฝันจังไดก็ครับ
ฝันว่า ผีผู้หญิงนั่นล่ะย่างมาบอก
ผีผู้หญิง
แม่น
ครับผม
กับผู้เดิมๆนั่นล่ะ
พี่แม่ไม้
เออ
โอ้พี่แม่ไม้มาหา ครับ
บอก
เพิ่นมาแนวไหน
แต่ก็ พาลูกมาคือเก่าล่ะ
พาลูกน้อยมาหาอีกแล้ว
เออ
ครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็มาให้อันนี้เขามาให้
ครับ
952ก็ลูกสาวก็ถือ15 บาท
15 บาท
5 บาทบ่หารซื้อหลาย
โอ้ครับบ่หาซื้อเอาบ่เป็นหยัง
วันนี้ก็นำได้ตกลงที่ 2552ก็เลยซื้อลงไว้นะ
ครับ ครับผม
กันไหวเนาะเนาะเสือลงกันไหว
กันไว้ซื้อขึ้นซื้อลงแบบนี้เอาตกลงเลยมันผ่านมาหลายงวด
ครับ
งวดที่งวดมันบ่ งวดนั่นก็ให้ 640เนาะคันแม่นซื้อเป็นมันก็ถืออยู่ดอกตัดท้ายตัดหน้าตัดหลัง
ครับ ครับ
มันก็ออก446งวดนั้น งวดบางนึงนี่ก็เขาให้925งวดนี้เขาให้583
งวดวันที่16พฤศจิกายน
งวดที่ฮอดนี่ล่ะ
เขาให้ตัวไหนครับ
583
583ผีแม่ม่าย
แม่น
ครับ
เพิ่นมาขอกินน้ำ
ครับ
คือสูตรนั่นล่ะ
สูตรเก่าเลย เที่ยวก่อนที่
มาบอกเลยมาเขียนบอกเลย
ครับ
เขียน
โอ้ครับ
ใส่ดินคือเก่าลงวัดที่ออก บอกหาหนึ่งหนึ่งหาได้งวดนั้น
อืม ครับผม
แบบนี้มาแบบสูตรเก่า
เลขล่างสองตัวเหรอครับพองัว
นะ เลข ล่างบอก
ครับ
ให้85
85กับตัวเก่าตัดเลน
ตัวเก่า
ครับผม583เลขล่างกับ85ครับกระซ้ำว่าตัดเลนแหละครับ
ครับ
MC เนาะ
ก็คือเขาเขียนให้นั่นล่ะคือเขาเขียนให้แต่เฮาสิซื้อตามเขาน่ะ
อืม ครับ ครับ
เขาสิ มันก็แท้เลยมันก็ใกล้เคียงล่ะ
ครับ
สูสีสูสีแต่จะมันสิขึ้นหนึ่งแต้มหนึ่งคือ
อืมซื้อขึ้นซื้อลงนำครับ
นั่นล่ะ มันหลายงวดแล้วเสียขึ้น
โอ้ครับครับครับได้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 
ตัวนี้ งวดวันนั้นกับลูกสาวถึง15 บาท
ครับงวดนี้583กับ85เนาะครับอุ้ยขอให้มีโชคใหญ่เนาะของงวดเนาะ
85
มีหยังเพิ่มอีกครับคุณพ่อ
ก็ตามความฝันนี่มันก็เท่านี้แล้ว
ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับของงวด
ตามเป็นจริงความฝันน่ะ
ครับผมแม่นแม่นแม่นเอ้าขอให้มีโชคใหญ่เนาะของงวดเนาะ
ก็บ่เคยตัวเคยหยังก็เว้าตามความฝันเนาะ
ครับผม
แต่ก็ฝัน ใกล้เคียงไผก็ว่าโอ้ยถูกแล้วว่า
อืม
เด็กก็ยังงัว ออกของเราหรอกว่า
ครับ
วันนี้ก็ว่ามันนำไปมาเอาขย้อนลูกตัด ซื้อลงไว้ ถือ
ครับ
หน่อย
ครับ
ก็ได้ลูกไปโรงเรียน
ครับแม่นแม่นแม่น
เอาสรุปก็คือนี่ล่ะคือผันนี่ล่ะ
ครับขอบคุณครับผมว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อวัวขอบคุณ
ขอบคุณพ่องัวครับ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
ค่ะพ่องัว
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อวัวกับท่านผู้ชมฝันเห็นผีแม่ม่ายเขียนตัวเลขใส่ดินให้กับท่านผู้ชม583 583แล้วก็8585ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อวัวเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ